ทุกคนเย่วันนี้อาจจะได้เสียงแบบชัดก็เพราะว่าพอดีวันนี้ใส่หูฟังเนาะ โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาปรับบทคู่แป๊บนึงเพราะว่าเราจะมาเชิญกันอย่างเช่นเคย ก็ นี่ไงกันแล้วเข้ามาแล้วกันแล้วไม่ต้องเปิดไมค์นะเพราะว่าไม่ได้แชร์สาวไม่ได้ว่าอะไรไงเพราะว่าเมื่อกี้ที่แล้วเปิดมาคุยกันแล้วมันไม่ให้เสียงกันนะทุกคน ปะ เข้าเกม กันเลยดีกว่าค่ะทุกคนโอเค ก็ต้องมาเก็บเพชรหน้านี้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะให้มาเก็บเพชรอย่างนี้เนาะ นี่ Free Fire คงจะรู้แล้วว่าทุกคนเนี่ยนะคะ ถ้ามันเป็นสีเขียวแสดงว่ายังมีของแล้วก็จะมากดเปิดกัน เนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าของมันหมดพอดีตอนที่เรากำลังวิ่งมา
เออปวดหัวดูกับนอน
นี่ก็ไม่ได้ ไปนู่นก็ได้ไปนู่น วิ่งนะ ของมันหมดเร็วมาก อันนี้ได้50 บาทแล้ว
เดี๋ยวฟังเลย
ของหมดหมดเลยค่ะทุกคนดูดิ ของหมดหมดเลย สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะเราก็มีอะไรเปลี่ยนไปรู้ไหม เสื้อและ เต้ามีนะคะ เรามีน้องแมวนะ ชื่อเต้ามี เดี๋ยวจ้ะ มาแล้วเริ่มเกมแล้วนะคะ มาแล้วจ้า แล้วก็จะได้นั่งเครื่องบินที่แบบว่าเครื่องบินส่วนตัวนะ แล้วได้เป็น leader รอบนี้ เราขอหาที่กระโดดแบบว่าสวยๆดีๆกันนะคะ ก็คือล่าสุดไม่มี อาจจะเล่นนี่แค่ตาเดียวนะทุกคน คลิปก็จะสั้นๆหน่อย เพราะอะไรรู้ไหม แต่ว่าเราไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะ มันจะไปเห่อ TikTok อยู่นะคะ และอย่างช่วงนี้โดนนี้โทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่นก็โอเค เดินลงไปตรงนู้นไม่เห็นมันแบบเหมือนมีบ้านตรงนั้นไง ก็เลยจะไป แต่บางครั้งนะคะเราก็ไม่ได้ช่วยยิงนะเราช่วยแบบเราจะไปเล่นทะเลตรงนู้นนะคะให้เหมือนว่าเรามาพักร้อนนะคะ อ่ะตรงนี้ก็ได้ลงตรงนี้ก็ได้อะ ถ้าเบื่อก็เดินไปตรงวิ่งไปตรงนั้นเองก็แล้วกัน ลงตรงนี้นะคะ ดิง เฮ้ยอยู่ใกล้แม่น้ำเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยยิงเพราะว่ารู้ไหมเดี๋ยวพวกเราจะเล่นด้วยกันใช่ไหม แมวเดี๋ยวขอเรียกแมวแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว มาเรียก โอเค ก็แมวก็โอเค ให้แมวกระโดดดึงกระโดดชู เราก็จะมาเก็บของตรงนี้นะคะ คือเดี๋ยวจะไปเล่นแอบเล่นน้ำตรงนั้นดีไหม คือมันไม่มีของเลยก็ว่าได้อุ้ยมีแค่นิดเดียวเองเหรอ ก็จะมีเจ้าตัวแบบว่าเหมือนเรากินเห็ดเนาะแต่ว่าไม่เป็นไร
โอเคนะ
ก็คือ48เองก็ต้องบอกว่าเราค่ะเราก็จะไปเรียนออนไลน์นะคะ อันนี้เราก็จะมาเจอกับน้องเห็ดเนาะขอกินแป๊บ โอเคมาแล้วนะคะแล้วก็ได้กินน้องเห็ดแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไป ไหนวิ่งไปที่บ้านจ้าวิ่งไปที่บ้านก่อนปกติอะต้องเรียนตอน50กันเนี่ยก็รอคุณครูก่อนส่งมาก็ได้ ก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะสุดท้ายเราจะแบบว่ารีบไปดูไลน์ก่อนเนาะ คือเราก็จะเล่นให้ดูแค่นี้ก็ได้นะแต่ว่าเราจะไป stop คลิปแล้วเราก็จะไปเรียนก่อนแล้วเราจะมาเล่นดีไหมดีป่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเรียนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ stop คลิปนะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนะ ล่าสุดก็คือนางล้ม โอ้โห โอเคเจอกันตอนเรียนจบค่ะ โอเคทุกคน เมื่อกี้ใช่ไหม เราก็ได้ stop คลิปไปเล่นแข่งกับไปเรียนมาใช่ป่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ Free Fire อีกแล้วนะเราก็ต้องรอดิเขาโหลดเพราะว่าเราจะไปเล่นต่อไปนะคะ อุ้ยเราลืมปรับโหมดคู่ค่ะเราต้องเล่นกับใครอะ เราก็จะไม่เปิดไมค์นะ เพราะว่าแบบว่าก็ไม่อยากเปิดเลยนะ ลืมกดโหมดคู่นะคะแล้วก็จะต้องเล่นกับคนอื่นแบบว่า4 คนเลย คือต้องเล่นกับคนอื่น คือแบบว่าเขามี2 คนกันใช่ไหม เนี่ยทุกคนดู โอเค ก็คือตอนนี้เราไม่ได้เก็บเพจเลยเพราะว่าเนื่องจากเขาไม่มีขึ้นให้อะเนาะ มาทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ไม่คือ ได้เป็น leader yes คือแบบว่าฉันได้เป็น leader อีกแล้วเย้เป็น leader นะคะ เธอมีชื่ออะไรเหรอเงี้ยคือชื่อใน Free Fire ของเราชื่อยาสั้นนะดูดิเห็นไหมข้างล่างอันดับที่3นะคะเป็นยาสั้น แสดงว่าเราอยู่อันดับที่3มันทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยนี่ชื่อเราค่ะเราอยู่อันแรกเลยนะคะ เฮ้ยเราได้อันดับที่3หมอ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ได้อันดับที่3อ่ะ ชื่อสั้น 02 46M นะ ขอเปิดไมค์กันนะ ถ้าเปิดไมค์ปุ๊บนะคะเพื่อนที่เขาเปิดไมค์คนนั้นน่ะคือได้ยินเสียงแต่ลมนะเนี่ย นี่นะคะ เห็นไหมเขาเปิดไมค์อยู่เนี่ยได้แต่เสียงลมมาเลยนะคะ เราก็จะเก็บเหรียญไว้เผื่อไว้ช่วยชุบ
น้องมันเย็นมามันอยู่ในตู้หลายอ่ะมันหัว
เข้ามาเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปหาอาวุธนะ อันนี้ก็จะแบบมีพวกเกาะแต่มันไม่มีปืนไง คือแบบเราเจอใครเอ่ยเจอกัญญาเหรอใช่กัญญาปะ เจอเซิร์ฟสเก็ตนะคะ ก็คือล่าสุดเจอเซิร์ฟสเก็ตได้ไปแล้วอ๋อคือเราก็จะได้ใช้กันเซิร์ฟสเก็ต ใช้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ปืนมาแล้ว กระบอกเดียวเองก็ยังดีเพราะว่ายังมีปืนโอ้ได้บอกกระบอกเดียวเอง ก็คือ เยอะ มากๆโอ้โหดูกระสุนมันดิงกงกดูทุกคนดู กระสุนห้าดวนไปไหม ดูอะไร อุ๊บ กัญญาบอกว่าซวยแล้วกัญญาต้องโดนฆ่านะคะ กัญญาก็ต้องทำใจนิดนึง ก็ใช้แค่เซิร์ฟสเก็ต แค่ขอแค่ฉันได้มี เซิร์ฟสเก็ต คือปิดแล้วเขาปิดไหมอ่ะเคยปิดแหละดูเอา ช่างมันเถอะดู ไปเลยเจอกระเป๋า โอเค เราก็จะมาเดินอยู่กับพี่กันนะคะ โอเคได้แหละ ก็คือกัญญาอยู่ไหน เดี๋ยวแอบฟังเขาอีกนะคะว่าเขาพูดอะไรหรือเปล่าเอ้ยไม่อยู่ข้างๆนี่แหละศัตรู เก่งมากเก่งมาก ฉันสู้มันไม่ได้เลย มันยิงไม่ค่อยจะโดนด้วยนะคะ อ้าวเหรอกันช่วยเหรอ ขอบคุณนะ พี่นึกว่ามันตายเอง ด้วยกระสุนของพี่ จริงเหรอ ไหนอะ แล้วมันอยู่ไหนแล้วอะไม่เห็นมีเลยมันตายไปแล้วอะนี่ดูไปกล่องมันดิ ก็คือกล่องมันไม่มียามีแต่กระสุนแล้วก็ปืน
เก่ง
ก็คือแบบ หำ อ้าว เดี๋ยวไปช่วยกันยากันก่อนนะคะ เข้าไปแอบในนี้ อ๋อโดนกระสุนแกฉันยังไม่พร้อม เดี๋ยวแกจะเอาไหมฮะ คือแบบตอนนี้ก็คือเราต้อง หนีบ้านกันยาดิ ก็หนีแหละแต่ว่าเราต้องยิงมันก่อน พี่จะวิ่งตามมันไปนะเดี๋ยวเราลองเปิดไมค์ฟังอีกทีนะคะว่าเขาคุยอะไรกัน ก็เป็นเสียงแบบว่าเจ๊ะตะเล็กตะเล็กนี่นะ คือยิงนางไม่โดนด้วยพี่อะ นางโดนระเบิดตายเลยนะครับ ก็คือแบบว่ายินดีด้วยอะ ดูดิดูระเบิดเต็มเลยอะ แล้วก็จะวิ่งไปกันเลยแล้วก็จะ วิ่งข้ามสะพานตรงนี้ไปอันนี้ก็เป็นระเบิดควันนะก็จะ เอ้ยกดผิดแล้วก็จะยิง นี่แหละก็จะเป็นควันออกมาดูเลย ก็คือถ้าเป็นถังสีแดงๆทุกคนถึงจะตายแต่ว่าถ้าเป็นสีเนี่ย ไม่ตายนะ กลัวอะไรอันนี้ทำอะไร แล้วฉันก็ยิงตายไปเลย ทุกคน อุ้ยชอบบ้านหลังเนี้ยกันยาเล่นเป็นที่อยู่ของเราไหม อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านอุ้ย เราจะเล่นเป็นบ้านเราเลยทุกคน ดีไหมกันยา คือบ้านเฟอร์นิเจอร์ครบมากมากเลย ดูดิ เฟอร์นิเจอร์คือครบมากอุ้ยเจอ ice wall ด้วยแหละ ไปดูวิธีการใช้ ice wall มานะเขาบอกว่า ถ้าเราใช้ ice wall มันจะมีข้อเสียก็คือถ้ามันโดนถ้าแบบโดนยิงแล้วมันเจ็บแรงมากๆมันก็จะอาจจะพังได้นะคะถ้าสมมติว่าเราเอาไว้ป้องกันอันที่มันไม่ค่อยเจ็บมาก ไม่อยู่ตรงไหน ก็ฆ่าไปเลยดิ ซ้ำนะคะ กันเนี่ยต้องเก่งมากๆเลยเฮ้ยไออะไรนะ วงบีบจะมาแล้วนะ พอดีเต้ามีเองมา เต้ามีเขาวิ่งมา วิ่งไปตรงนี้ตรงนี้
นั่นเป็นยังไง
อันนี้นะที่เจอกระทะด้วยกระทะเอามาทอดไข่นี่ไงนี่ไง สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย บาย